สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับ วันนี้มีสององค์นะฮะ เป็นพระหน้าใหม่นะครับ มีพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง แล้วก็พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ชมกันนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ พิมพ์ทรงสวยดีนะครับ เนื้อโซนกระดูกนะครับ โซนแกร่ง เห็นมวลสารมีเม็ดดำนะครับ มีก้านธูปนะฮะ สีดำนะครับ ตรงฐานชั้นแรกชั้นล่างสุดนะครับ เนื้อโซนกระดูกนะฮะ แกร่งๆ พิมพ์สวยนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะฮะ ผิวพรรณเดิมๆนะครับ ผิวหิ่งๆเลยนะฮะ นี่ฮะ มวลสารมีปะปลายนะครับ มีเม็ดขาวขุ่นนะฮะ เม็ดแดงเม็ดดำมีนะครับ แต่เป็นโซนเนื้อละเอียดนะนะครับ น้ำหนักดีนะครับ ด้านข้างนะฮะ พระเก่านะฮะ มีการลั่นนะฮะ เห็นไหมฮะ ด้านข้างจะมีรอยลั่นนะครับ ชมหลายๆมุมนะครับ โซนเนื้อแกร่งนะ โซนกระดูกนะครับ นี่ฮะ มีร่องรอยการลั่นนะครับ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เนื้อแกร่งมักจะลั่นนะนะครับ สวยฮะ ฟอร์มสวย ฟอร์มดีนะครับ ชมด้านหลังครับ หลังก็สวยนะ เนี่ย ขอบจะปิปิลั่นๆนะครับ โซนเนื้อกระดูกนะฮะ โซนกระดูก เนื้อแกร่ง เปิดเอาเบาเบาๆนะครับ เปิดไวๆ เอาเบาๆนะฮะ เอาเบาๆ เอาไวๆนะครับ เปิด สี่พัน นะครับผม นะฮะ ถูกใจทักมาขอรูปเพิ่มเติมต่อรองเอานะครับ สี่พัน บาทครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับ เนื้อแกร่งนะครับ โซนกระดูกนะฮะ พิมพ์สวยนะครับ เกศผิวสะบัดและคมนะครับ ชมรูปเพิ่มเติมชัดๆอีกทีทางไลน์นะครับผม สี่พัน บาทครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับ เส้นตกขอบเป๊ะเลยนะ เนี่ย เส้นตกขอบเนี่ยนะครับ ทักมานะครับผม มา องค์ที่สองนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับองค์นี้หักซ่อมเก่า ด้านหลังคลาสสิกมากนะครับ เป็นร่องรอยการเลี่ยมตลับเก่านะตลับสมัยก่อนจะเป็นฉลุนะฮะ ด้านหลังเป็นฉลุข้าวหลามตัดนะครับนี่ฮะ นี่กินเข้าไปจนลึกเลยนะฮะ ก็พวกนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับ นะฮะ พระเลี่ยมเก่า เนื้อสวยนะครับ ตรงนี้เข้าใจว่าน่าจะเปิดเลี่ยมเปิดด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังจะเป็นลายฉลุนะครับทรงข้าวหลามตัดนะครับ ฉลุเป็นรูปข้าวหลามตัดนะครับ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด คลาสสิกฮะ แบบนี้ผมเคยเห็นของเซียนนะครับ ของเซียนตามในเว็บท่าพระจันทร์ตามใน ที่เขา ลงโชว์ไว้นะครับ มีนะครับหลังแบบนี้นะ พระน่ารักดีนะครับหักซ่อมเก่านะไม่ได้หักใหม่นะครับ คลาสสิกนะองค์นี้นะครับ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ เนื้อถือว่าจัดนะฮะแต่ก็เป็นโซนแบบว่าพระใช้เนาะนะครับ พระใช้ได้เหงื่อก็จะมีความหนึกนะมีความหนึก จะมีเม็ดขาวอยู่ตรงปลายเกตนะตรงไม่ใช่ปลายเกตตรงต้นนะ นะครับ ต้นปีเกตนะครับผม มีเม็ดขาวมีเม็ดแดงนะครับผมนะ เนื้อหนึกดีนะ เนี่ยซ่อมเก่านะแบบนี้ซ่อมเก่านะครับ แต่ก็ซ่อมมาดีนะนะครับ คือซ่อมแบบไม่ได้ซ่อมแบบ เอาเนื้อไปโปะนะฮะก็คือ อาจจะใช้พวก สมัยเก่านะ เขาใช้พวก ยางไม้อะไรพวกนี้นะนะครับ เป็นตัวเชื่อมต่อนะครับ พระสึกนะฮะแต่ว่าสึกไม่เยอะนะครับยังเห็นมิติองค์พระนะครับผมนะฮะเห็นไหมครับ ไม่ได้สึกแบบแบนนะสึกไม่เยอะนะครับผมกำลังน่ารักนะ ไปเลี่ยมทองไปใส่ตลับ สวยเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ เก่าบึกเลยฮะ ให้ความคลาสสิกครับตรงนี้นะ เนื้อดีด้วยนะครับ ข้างเก่าปึ๊กเลยฮะ เดิมๆนะครับข้าง ด้านหลังนี่คลาสสิกมากนะครับเห็นไหมฮะ เนื้อจัดจ้านนะครับ นี่ พระดูดีนะครับตรงนี้นะครับ หักเก่าแต่คลาสสิกนะครับ นี่ฮะไม่ค่อยเจอนะครับส่วนมากเจอเป็นรูปใบโพธิ์รูปหัวใจนะครับ นี่ ดูร่องรอยมันคือเนียนมากนะครับไม่ไม่ไม่มีร่องรอยการขูดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอมีร่องรอยการขูดนะครับอันนี้คือกินเข้าไปในเนื้อจริงๆนะครับ ก็ต้องห้อยนานมากนะนะครับ นี่ แบบนี้ต้องมีห้อยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะ นะครับกินเข้าไปในเนื้อนะครับเนี่ย เนียนมากนะครับไม่มีไม่มีร่องรอยการทำแบบ เจตนาทำหรือว่าใช้ ของมีคมไปขูดให้มันเกิดรอยนะครับนี่ไม่มีรอยนะครับเห็นไหม นี่นะครับคลาสสิกมากนะครับ ตรงนี้ผม ซื้อมาแพงหน่อยนะครับ ด้วยความชอบส่วนตัวนะครับ เนี่ย พิมพ์ก็ดีนะครับ ได้ความคลาสสิกนะครับตรงนี้ หักเก่านะครับแต่ชิ้นส่วนยังครบนะฮะ นะครับ อันนี้ถ้าไม่ซีเรียสก็เอาถ้าจะไปใช้นะฮะแนะนำ หาทองเก่านะครับแผ่นทองคำเปลวทองคำเปลวเก่าๆนะฮะมาแปะ นะครับ มาแปะทับเลยนะ ก็จะมองไม่เห็นนะครับ ก็จะสวยนะครับ ด้านหลังนี่คลาสสิกอยู่แล้วนะ แปะเฉพาะด้านหน้านะนะครับหาทองคำเปลวเก่าๆนะครับ พอแปะไปแล้วกินเข้าไปในเนื้อพอเก่าเนียนแล้วก็จบนะครับ คลาสสิกนะครับตรงนี้ มีคนถามซื้อเยอะเลยนะ ตอนของยังมาไม่ถึงนะครับ นี่ลงโชว์ไปในเฟซนี่ถามเพียบเลยนะ แต่ผมไม่ได้เปิดนะนะครับ ดูเนื้อนะ ดูดีนะครับพราวนี้นะครับ เปิดวัดใจไปเลยนะเปิด แปดพันห้าร้อย นะครับผม จริงๆพระแบบนี้ต้องเปิดหลักหมื่นนะนะครับ ไม่เป็นไรเอาไวๆนะครับ แปดพันห้าร้อย ครับ นะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับต่อรองเอานะนะครับ อยากซื้อเท่าไหร่ต่อรองเอานะครับขอคนพร้อมโอนนะครับไม่รับจองไม่รับ ไม่รับนัดนะนะครับ นี่มีเม็ดขาวหนึ่งก้อนเห็นไหมนะครับ ซูมนะ เนื้อจัดนะครับ แปดพันห้าร้อย ครับเปิดวัดใจนะครับผม ถูกใจทักมานะครับผม โอเคนะครับ